คุณอยากได้วอลเปเปอร์เคลื่อนไหวอย่างนี้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปสอนกันนะครับ แล้วก็เรื่องเวลาด้วย ตอนแรกให้เราเข้า Google Chrome ก่อนนะครับ พิมพ์ไปว่า desktop live wallpaper ไม่สอน live live wallpaper เฉยๆแล้วไม่ต้อง สี่ เค ก็ได้ครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้นะ ผมคิดว่าตัวอื่นน่าจะทำได้ แต่ผมใช้ตัวนี้มานานแล้ว นี่ตัวนี้ ให้เรากดดาวน์โหลดไปนะครับ ผมในเครื่องผมมีอยู่แล้ว ให้มันขึ้นอะไรมาให้จิ้มก็จิ้มจิ้มไปอ่ะง่ายๆครับ คุณจะได้มาเป็นตัวโปรแกรมมัน ถ้าใครหาไม่เจอมันจะอยู่ตรงแถบตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ วิธีของผมนะ ถ้าอยากอยากได้อันไหนให้กดกด collection เสร็จปุ๊บ คุณ อ่ะเช่นนับหนึ่งนะเดี๋ยวผมเข้าได้ให้ดูก่อน Google Chrome เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเขาทำมาดู นี่เป็นวิธีที่ผมใช้นะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นใช้ยังไง แต่ผมเห็นคนอื่นใช้ Wallpaper Engine แต่ผมไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมทำยังไง ใน YouTube ผมมีอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะ อ่ะสมมติผมอยากได้อ่ะของอาเรียเออ ที่ผมใช้อยู่อ่ะ กดมาเสร็จปุ๊บ อ่ะ กดเข้าคลิปมาก่อนก็ได้ ไม่ไม่ต้องสนใจครับไม่ไม่ต้องสนใจ กดตรงคำว่าแชร์ กด copy เสร็จปุ๊บ พิมพ์ไปว่า ว าย ที Video Loader กดอันแรก เอาลิงก์ที่เราได้มาตะกี้นะแปะเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ รอมันโหลดก่อน รอมันโหลดก่อน ถ้าอยากได้ภาพสวยๆเนี่ยจะไม่ผิดมันจะปรับได้ครับ อ่ะ กดตรงคำว่าดาวน์โหลด โหลดมา อ่ะ มันจะได้มาเป็นวิดีโอ เดี๋ยวผมให้เรากลับไปที่โปรแกรมครับ กดเอาวิดีโอตะกี้นะเข้ามาครับ กดตรงรูปบวก เสร็จปุ๊บเราเลือกวิดีโอที่เราเลือกมาเลย อ่ะ ผม อันนี้นะ อ่ะ มันคืออันเดียวที่ผมใช้แหละ เอาจริงๆอ่ะ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เออ คือที่มันภาพแตกอ่ะ เพราะว่าไอ้โปรแกรมนั้นน่ะมันจำจำไม่ผิดนะ ตะเกียบมันน่าจะเน็ตไม่โหลดเฉยๆ มันจะมีให้ปรับคุณภาพอยู่เหมือนไอ้ตอนแรกมันคือคลิปเดียวกันนะเนี่ยนะ เนี่ย เสร็จปุ๊บ อ่ะ คุณ อ่ะ เราได้มาแล้วเนาะสำหรับ wallpaper ใครที่ไม่เข้าใจถามในคอมเมนต์ได้ อ่ะ อย่างที่สองเวลา ให้เอา Google Chrome อีกรอบหนึ่งครับ พิมพ์คำว่า Rainmeter กดเข้าไป กดดาวน์โหลด Rainmeter ครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมโหลดให้ดูใหม่อีกรอบนึงอ่ะ กดถัดไป กดทุกสิ่งทุกอย่าง กดตุด กดอย่างเงี้ย กดไอ้ที่มันมีสีฟ้าขึ้นไว้อยู่ตลอดนะครับ กดไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ ตอนเราได้ อ่ะ นะ เดี๋ยวผมโหลดให้ใหม่เลยก็ได้มา เอ่อ อยู่ไหนวะ Rainmeter โหลดให้ใหม่เลย มันคือตอนขั้นตอนเนี้ย มันค่อนข้างงง อันนี้ผมก็ไปฟังมาจากฝรั่งอีกทีนึง นึงผมก็ใช้สมองที่ผมมีแปลออกมาได้อะ ได้เท่านี้แหละ โอ้ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดกว่าคนดู แม่ง ถัดไปกดติดตั้ง Rainmeter อ่ะ เรากดให้มันทำอะไรของมันไปเลยครับ เสร็จสิ้น แล้วเนี่ย ตอนแรกที่ติดตั้งโปรแกรมมันเนี่ย มันจะเป็นหน้าต่างอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ให้เรากด delete ให้ ให้เรา อ่ะ ให้เรากดนี้ครับ ยกเลิกการซ่อนสกิน ให้หมดเลย เรามาทำฟอนต์เวลาอย่างนี้ดีกว่าครับ พิมพ์มาว่า virtual skin อ่ะ เลือกได้เลยครับ อยากได้ไหนเลือกนั้นได้เลย จิ้ม แล้วเดี๋ยวผมสอนก่อน ว่ามันตั้งค่าอะไรยังไง เอ่อ เอาไหนดี อันนี้ อันนี้เราจะโค้ดเลยนะ อ่ะ ผมอยากได้อันนี้ก็อันนี้ผมใช้นั่นแหละ กดดาวน์โหลด อันนี้ผมเห็นฝรั่งมาสอนมาอย่างงี้นะ เช็คดูในไฟล์ครับว่ามัน เอ้ย ไม่ใช่ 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 คลิกขวาบอกว่า ประมาณนี้เสมอ ให้เช็คว่ามันอยู่ในไฟล์หรือเปล่า โอเค อยู่เนาะ ให้เรากดเปิดเสร็จปุ๊บ อ่ะ ตรงเนี้ย ต้องติ๊กนะครับ ทั้งสองอัน คือมันติ๊กให้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่ติ๊กก็ติ๊กไป กด install เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้า setting นี้มาแล้วมัน เน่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 ตอนโหลดมาแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็น widget มาอย่างนี้เลยใช่ไหม เราไม่ต้องการไหน กดคลิกขวา กดยกเลิก การโหลด skin แค่นั้นแหละครับ เวลาเนี่ยเราไม่ต้องปรับนะ เพราะเวลาที่มันให้มามันตรงอยู่แล้ว ส่วนถ้าอยากจะปรับเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับ โอเค นี่น่าจะเป็นวิธีทั้งหมดนะครับสำหรับส่วนของเวลาแล้วก็วอลเปเปอร์หน้านี้ปิดยังไง กดคลิกขวากดยกเลิกการกดยกเลิกการโหลด skin ถามว่าซ่อนไอคอนหน้าต่างแอปยังไง ไอซ่อนหน้าต่างเนี่ยผมว่าทุกคนซ่อนหน้าต่างแอปผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ คลิกขวา view แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ กด view แล้วก็กดแล้วก็กด show desktop icon อีกทีหนึ่งแต่ตรงเนี้ยผมว่าไม่ค่อยมีคนรู้ กดคลิกขวา taskbar setting คุณเห็นตรงนี้ไหม automatic hide the taskbar in desktop mode อ่ะ ตอนแรกมันจะปิดมาให้ครับ มันจะเอาอะไรออกได้เลยตรงเนี้ย ให้เรากดปิด เสร็จปุ๊บเนี่ย ถามว่ามันจะเลื่อนกลับมาไง ให้เราเอา cursor เมาส์เราเลื่อนลงไปครับ นั่นแหละครับ ให้เราเอา cursor เมาส์เราเลื่อนลงไป ปรับ เห็นไหม นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วแหละสำหรับผม ส่วนถ้าคนแบบอยาก อยากให้มี taskbar นี้อยู่อะแต่ไม่ค่อยอยากให้มันเกะกะจอ อันนี้ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมชอบจะเอาไว้ฝั่งนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ผมจะไปถึงห้าสิบ sub กูจะได้ไลค์สักทีนะครับ ขอบคุณที่ดูครับผม นี่เป็นวิธีที่น่าจะดีสุดแล้ว สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ